สวยมากค่ะ มีของขวัญอยู่ในเตียงพี่เพลินที่บ้านนะคะ พี่เพลินก็เลยไม่รู้ว่ามันจากซานต้าหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเอาไว้ที่แม่กำปอง อู้
เขาเราก็อู้ไม่จริงจ้ะ
ขี้โกงอะไรสระว่ายน้ำก็สระว่ายน้ำไง
อะ เถียงกรรมการค่ะกรุณขออนุญาตลง
ไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียงค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เถียงกรรมการยอมรับก่อนไหมว่ามัน
ค่ะพบกับพี่เพลินอีกแล้วนะคะ ในช่อง P Plern CLUB วันนี้นะคะ พี่เพลินจะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ต่อจากคลิปนี้นั่นเองนะคะ ที่พี่เพลินไป เขาค้อพิษณุโลกแล้วก็เชียงใหม่
นี่คือร้านแรกที่พี่เพลินมากินที่เชียงใหม่นะคะ ชื่อร้านว่าข้าวซอยแม่สายค่ะ เป็นร้านมิชลินเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เพลินก็อยู่ที่ร้าน เจนูแล้วนะคะเป็นร้านครัวซองที่ดังมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะคืออาหารที่พี่เพลินสั่งกิน ที่ร้านนะคะ อันนี้เป็นคาราเมลคิวบ์นะคะ เป็นกาแฟใช่ไหมคะ แล้วก็มีครัวซองนมสดนะคะ จับไปเป็นชิ้นมา อยากกินก้อนคาราเมลค่ะ ส่วนที่เหลือก็คือเอากลับบ้านนะคะ เอากลับที่โรงแรมค่ะ เยอะอยู่นะคะ แล้วเพื่อนก็สั่งน้ำ White Reindeer ไปด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะเขาก็ไม่ได้มีแต่ของหวานนะคะ เขาก็มีอาหารด้วยนะ อันนี้สั่งเป็นซุปทรัฟเฟิลนั่นเอง
นี่นะคะน่ากินมากค่ะ
White Reindeer นะคะ เป็นครีมลิ้นจี่แล้วก็เป็นรส ราสเบอร์รี่ตกแต่งน่ารักมากองุ่นค่ะ โฟมลิ้นจี่สุด
เป็นอะไรนะคะ
ๆ มันเป็นโฟมลิ้นจี่ค่ะ หวานแต่ก็อร่อยมากเลยตอนนี้นะคะพี่เพื่อนก็อยู่ที่บ้านต้นไม้แม่กำปองแล้วนะคะ นี่ค่ะ อากาศคือดีมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันสูงอยู่ค่ะ เขาบอกว่าวิวสวย100%เลยนะคะ นี่เดินขึ้นมาน่ากลัวนิดนึงนะเนี่ย ไปกันมีดินอะ จับลาวไม่ค่อยได้ เพราะมันสกปรก พี่เขาเอากระเป๋าของเราลากขึ้นไปในบนรางอย่างนี้เลยนะคะ เดินขึ้นนี่ปวดขาอยู่นะคะ ปวดขามากค่ะขึ้นมา ไปโอ้ดิวดิว สวยมากค่ะ อยากไปถ่ายรูปอะตรงเนี้ยมีสิ่งที่เพลินไม่ชอบคือมันน่ากลัวมันสั่นอะมีบันไดลิงมา
อันนี้นะคะคือบ้านที่พี่เพลินพักอยู่นะคะ ชื่อบ้านนกเงือกค่ะ อยู่บนต้นไม้เลยนะคะ
เย็นมากวิวสวยเวอร์ค่ะ
มาเลือก
ขอบคุณมากค่ะ
มาเลือกห้องนี้
ขอบคุณมากค่ะ
เสียววะ
มันโยกอ่ะ มาดูห้องกันค่ะ ก็มีเตียงนะคะ มีเครื่องทำน้ำร้อน มีโต๊ะเล็กๆ แต่ไม่มีตู้เย็นนะคะ ก็ห้องน้ำนะคะ ก็คือเดินขึ้นมามันก็ปวดขานะคะ แต่ว่าก็สวยมากค่ะ ก็คุ้มมาก คืออากาศหนาวมาก แล้ววิวก็สวยมากด้วยนะคะ ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ มันสั่นอะ มีการหันกังหันด้วย สั่นน่ากลัว ป้าไปถ่ายรูปแบบมุมสูงให้หน่อยได้ไหมอะคะ เขามีบ้านหลายหลังมากเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านแต่จะเป็นบ้านของคนอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกนี้ด้วยแต่นี้เป็นหลังนะคะ ไม่ใช่บ้านต้นไม้ นี่ค่ะมันมีทางต่อไปเป็นเหมือนที่นั่งนะคะ ปวดตกอะ ก็สวยดีค่ะ ตอนนี้มีเปลนะคะตะกี้ตอนที่เพื่อนเดินอยู่ค่ะแล้วเพื่อนเดินเดินเดินแล้วก็มองมองมองมันเหมือนบันไดมันเลื่อนไปด้วยอะค่ะ คือมันก็สูงมากค่ะเลื่อนมายาวมากค่ะ เหมือนมีแค่ประมาณ2 ถึง 4หลังนะคะ ที่เป็นบ้านต้นไม้ส่วนบ้านที่เหลือมันไม่ใช่บ้านต้นไม้อะค่ะ เป็นบ้านแบบอื่น
ชอบไหม
ชอบค่ะ ก็สวยมากเลยนะคะ แล้วพื้นเขามันเป็นแบบพื้นทักอะค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะให้ดู แล้วมันไอซ์ skating ได้ด้วยกับถุงเท้านะคะ มาหยุดตรงนั้นค่ะ เฮ้ยเราถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นะคะประมาณ 4:30แล้วนะคะที่จะลงไปดูเมนูอาหารค่ะ หนาวมากค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะคะ แต่ว่าคือ พี่เพลิร์นนะคะ เห็นรูปเลยนะคะ ส่งมาคือเขาส่งมาในไลน์ให้อะค่ะ มันมีของขวัญอยู่ในเตียงพี่เพลิร์นที่บ้านนะคะพี่เพลิร์นก็เลยไม่รู้ว่ามันจากซานต้าหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาไอ้นี่ไปกำปองพี่เพลิร์นอยากกินอยู่สองอย่างนะคะนักเก็ตกับปีกไก่ทอดเลือกไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรหน่อยตอนนี้นะคะพี่เพลิร์นอยู่ที่ไร่ชาผัดสะนั่นเองนะคะไร่ชานี้นะคะเขามีให้ถ่ายรูปแล้วก็เป็นคล้ายๆคาเฟ่ด้วยนะคะ พี่เอิญเพิ่งเช็คเอาจากแม่กำ บ้านต้นไม้มานะคะ ถัดไปนะคะอย่างที่พี่เอิญบอกนะคะ พี่เอิญจะไปที่ฮอริเซนนะคะ ซึ่งมีสวนใหญ่มากเลยนะคะเขามีทั้งเป็นสวนด้วยนะคะ แล้วก็โรงแรมด้วยค่ะ สวนเราสามารถเข้าได้นะคะจะต้องจ่ายตังค่ะ หรือว่าโอ้สวยมากเลย หรือว่าเราจะ จองโรงแรมแล้วก็น่าจะเข้าสวนฟรีนะคะ ถ้าเราจองโรงแรม
จะสะพายไหม
ฮะได้
อยากจะสะพายไหมล่ะ
แต่มันตัดช้าไม่ได้
ได้ก็สะพายเฉย
ไม่เป็นไร ไม่ได้ชาอุหลงนะคะ ก็อยู่ที่ร้าน Of the U นะคะ เป็นร้าน เจอมันบุฟเฟ่ต์นะคะ ถ้าสำหรับ lunch buffet นะคะจะ240 บาทนะคะ แล้วก็ดินเนอร์บุฟเฟ่ต์จะเป็น 290 บาทนะคะ ส่วนของเด็กจะคิดตามส่วนสูงนะคะ สมมติว่าพี่เพิร์ดสูง 135 นะคะเขาก็จะคิด135 บาทอย่างนี้นะคะ
มีกติกาอะไรบ้างคะพี่เบิร์นช่วยบอกกติกาอีกรอบ
กติกาอีกรอบหนึ่งนะคะ คืออย่างแรกเลยนะคะ ถ้าหากใครเถียงกรรมการนะคะ ขออนุญาตลบ 5 คะแนนค่ะ คนที่เป็นผู้เข้าแข่งขันนะคะ หากจับโทรศัพท์นะคะ จะลบ 10 คะแนนค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ ก็แค่ทายเลยนะคะ ว่าและทายค่ะ นี่ค่ะ
หน้าต่างตรงนี้ค่ะ
หน้าต่างที่มีผ้าม่านด้วย
ฮอไรซอนหน้าต่างที่ฮอไรซอนค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หน้าต่างที่บ้านน้องเงือกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หน้าต่างบ้านพระสอนค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ประตูค่ะ ประตูหน้าบ้านพระสอนค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ผ้าม่าน
ใช่ค่ะ
โอเค ทำไมสิ
นี่ค่ะ ลาชลาใจค่ะ
เออโห
ซาลาเปา
ฟองน้ำ
ไม่ใช่
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
บ่อน้ำบ่อน้ำ
ต้อง
เย้
เดี๋ยว ดูยังไงเป็นบ่อน้ำเดียว
ก็นี่ไงสระว่ายน้ำนี่ไงสระว่ายน้ำ
เขาบอกมา ใช่
เฮ้ยบ่อน้ำกับสระว่ายน้ำไม่เหมือนกันสระ
ใช่
เหมือน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนเนี่ย
ตายสระว่ายน้ำฉันชนะสิขี้โกงอะไรสระว่ายน้ำก็สระว่ายน้ำไง
อะเถียงกรรมการค่ะกรุขออนุญาตลบ
ไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียงค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เถียงกรรมการยอมรับก่อนไหมว่ามันสระว่ายถ้าไม่มีเหตุผลต้องยอมค่ะ
แต่บอกมีกฎแล้วไงคะว่าห้ามเถียงกรรมการโดยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นค่ะ
แต่กรรมการ แต่กรรมการขี้โกงอยู่นี่คะ
ไม่ได้ค่ะ
อันงั้นต่อไปนี้ฉันจะสอนให้เธอไปว่ายน้ำที่บ่อน้ำห้ามลงสระว่ายน้ำถ้างั้นถือว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องกรรมการต้องยอมรับด้วย
ไม่ ไม่ แต่
3-2เท่าเดิมเริ่มภาพใหม่ค่ะ
บอกแล้วไงคะ แต่บอกแล้วไงคะว่าห้ามเถียงกรรมการค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ขอออกจากการแข่งขันค่ะ
โอเคยันผู้ชนะเลิศนะคะคือคุณเกตเก้าหรือมอมอค่ะ
เย้ชนะแล้ว ผู้แข่งขันงอนกัน
ตอนนี้นะคะพี่พลก็อยู่ที่ Horizon แล้วค่ะที่ Horizon นะคะเขามีทั้งโรงแรมที่ชื่อว่า Horizon แล้วก็สวนนะคะเป็นสวนพฤกษศาสตร์ชื่อว่าสวนทวีชลนั่นเองค่ะ เขาจะให้คูปองมาเป็น welcome drink นะคะพี่เพลินสั่ง mixed berry soda กับ blue raspberry soda นะคะ ส่วนอันนี้คือ map นะคะพี่เพลินขออนุญาตยังไม่ spoil map แล้วกันนะคะขอให้เห็นแค่ภาพแล้วก็อ่านตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เพลินจะไปทัวร์ให้ดูเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะพี่เพลินกำลังจะไปสวนพฤกษศาสตร์แล้วค่ะพี่เพลินตักป๊อปคอร์นแป๊บนึง อันนี้นะคะคือป๊อปคอร์นฟรีที่เพลินได้นะ อร่อยมากค่ะเดี๋ยวพี่เพลินกำลังจะไปสวนพฤกษศาสตร์แล้วนะคะคือที่จริงเขาจะมีรถรางให้แต่ว่าพี่เพลินมาไม่ทันนะคะ เราไปกันค่ะ มาเร็ว ตึกของพี่เพลินนะคะอยู่ติดกับสวนคือมันมีประตูออกไปทางสวนได้เลยนะคะ นี่อันนี้คือสนามเด็กเล่นนะคะ มันมีแคคตัสด้วยนะจำได้ที่จำได้ว่ามีแคคตัสด้วยแต่ว่า ไม่ได้อยู่ในโดมนี้ค่ะอยู่ในโดมอื่นนะคะ ก็มีต้นไม้ค่ะเอ้ยน้ำตกนะคะแล้วก็ต้นไม้ มันเป็นเหมือน ecosystem เลยค่ะ พืชในป่าดิบชื้นนะคะอันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ แต่น่าจะยังได้ยินเสียงพี่เฮิร์นอยู่ค่ะพี่เฮิร์นใส่ไมค์นะคะ นี่ค่ะ มีปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะก็สวยมากเลยนะคะ คือที่เนี่ยค่ะมันพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยนะคะแล้วก็แบบทุกที่เลยค่ะพื้นที่สีเขียวหมดแล้วคือมันสวยอะค่ะ นู่นนะคะเนี่ยค่ะที่โดมแคคตัสที่พี่เพิร์นบอกนะคะ นี่ค่ะมีแคคตัสเยอะมาก สวยนะคะตรงนี้ โอเคเพราะป๊าป๊าเดี๋ยวหนูจะต้องเดินมาเป็นไกด์นะ เพราะป๊าป๊าสมมติว่าเขาป๊าป๊าเรียกในแอปนะ อ๋อเขามีพัมกี้ด้วยเราไปดูรูปโลกกันค่ะ ขอไปดูรูปโลกหน่อยค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คือหินตะกอนและหินชันนะคะ แต่กำเนิดคือกาญจนบุรีค่ะ สวยมาก สนุกมาก โอเคค่ะ ไปเล่นอย่างอื่นกัน วันนี้เพื่อนอารมณ์ดีมาก อันนี้นะคะ เป็นสวนสัตว์นะคะ เขามีสวนสัตว์ด้วยค่ะ แต่ไม่ได้มีสัตว์เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เยอะอยู่ค่ะ ฝั่งนี้เขาจะเป็นสัตว์ใหญ่ค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะจะเป็นสัตว์เล็กค่ะ สัตว์เล็กอย่างเช่นกระต่าย แล้วมันก็มีนกยูงด้วยเหรอคะ เขาอยู่ข้าง เขามีหลายตัวมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาอยู่ข้างในกรงค่ะ ไม่มั่นใจว่าเห็นไหม มีอูฐด้วย มีอูฐหนึ่งตัว อู้
เขาร้องว่าอู้ไม่จริงเหรอ
นี่เหรอที่ว่าอูฐอะ
อือหือ
ทำไมเขาเดินช้าเหมือนกับสล็อตเลย มีนกอยู่เห็นไหมคะ นกกี่นก
มันมีแก้วโม่งกับอิเล็กตัส
อันนี้นะคะเป็นสวนสมุนไพรค่ะ Herb Garden นะคะ นี่ไง หมี
นี่อย่างนี้
อ๋อ นี่ไง
ไอ้ค่ะขนาดหน้าค่ะ ปวดขาเลยนะ บ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ คือบ้านหายากนิดนึงนะ ถ้ามาตามรูทของพี่เฮิร์นนะคะ นี่น่ารักไหม แล้วก็มีบ้านมากกว่านี้ไหมคะ หรือมีแค่นี้
มันน่าจะมีอีกหลังหนึ่งอะไปเข้าไปดู
น่ารัก ทุกอย่างมันขึ้นสนิมอะเลยไม่ค่อยอยาก แต่บ้านก็น่ารักดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้านอาหารมันอยู่ตรงไหน
ก็ตรงบ้านกาแฟมั้งคะ
จอดมาดีๆไม่ใช่บ้านกาแฟไม่ใช่ร้านอาหาร
ตอนนี้นะคะพี่คนก็อยู่ที่ลำปางแล้วค่ะ ที่ พี่เพ้นชามนะคะ หรือจะเพ้นปูนปลาสเตอร์ก็ได้นะคะ คือมันเป็นเหมือนชามตาไก่นะคะ ที่มันเป็นไก่อยู่ในบนชามนะคะ เขามีพิพิธภัณฑ์ชามตาไก่ด้วยนะคะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ก็มีหลายอย่างมากเลย แล้วก็มีปูนปลาสเตอร์จากนั้นด้วยค่ะ paint อะไรดีอะ paint ปูนปลาสเตอร์แล้วกัน อ๋อไม่โทษ แต่แพงจุง ทำอันนี้ไหมสวยดี ที่มันเลือกนะคะ เป็นแก้ว mug ค่ะ ก็คือว่าอันนี้นะคะ ถ้าสมมติจะ paint เป็นสีน้ำมันนะคะ จะเอากลับได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะเข้าไมโครเวฟไม่ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำแบบที่พี่เพิร์ลเลือกเลยนะคะ จะเข้าเวฟได้ค่ะ แต่ว่าต้องเสียค่าส่ง150 บาท เพราะเขาต้องมาอบก่อนนะคะ
อบนานเท่าไหร่คะ
อันนี้140
อบนาน2 อาทิตย์
ใช่ค่ะ อบ2 อาทิตย์นะคะ ขอคิดกันค่ะ paint อะไรดีอยาก paint เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดๆๆขาวอ่ะ เป็น snowflake แต่ว่ามันไม่มีสีขาว
แต่เราได้ไอเดียยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ทำเป็นอะไรคะ
จะเอาเป็นดอกไม้เล็กๆค่ะ
เราไว้ลึกๆเหรอคะ
ใช่ พี่เขาบอกว่าทุกครั้งนะคะจะต้องคนก่อนนะคะ ไม่งั้นสีมันจะตกตะกอนค่ะ เดี๋ยวกัน พี่เพลิร์นจะไม่ทำให้มันอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะคะ มันจะได้สีจะได้ไม่หลุดค่ะ
ไหนคะทำอะไรคะ
ดอกไม้หลายๆอันค่ะ แล้วก็น่าจะเขียนชื่ออีกฝั่งหนึ่ง แต่ไม่เขียนชื่อนะเขียนปัง พี่เพลิร์น paint ก็คือจะเป็นชื่อพี่เพลิร์นนะคะ แล้วก็ดอกไม้ เดี๋ยวพี่เพลิร์นจะ paint อย่างอื่นอีกค่ะแค่ยัง paint ไม่เสร็จ
เป็นไงบ้างคะ
โฟกัสต่อค่ะ นั่นค่ะถึงกันพี่เพลิร์นลบชื่อพี่เพลิร์นไปเพราะพี่เพลิร์นคิดว่าแบบนี้น่าจะสวยกว่า ตอนนี้ค่ะพี่เพลิร์นก็เสร็จแล้วค่ะ พี่เพลิร์นลบชื่อพี่เพลิร์นออกไปเพราะว่าถ้าพี่เพลิร์นติดชื่อพี่เพลิร์นไปมันจะวาดอย่างอื่นก็จะไม่ค่อยได้นะคะ
ไหนหมุนเลยค่ะหมุนโชว์เลยค่ะ
อันนี้
เข้ากับสีแก้วข้างในเลยค่ะ
แต่ว่าพี่เพลิร์นไม่ได้คิดว่าตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจับไปแล้วยังไงสีมันก็จะลอกอยู่ดี แล้วส่วนตรงนี้ก็เห็นไม่ค่อยได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงมันก็ไม่ค่อยเห็น สวยมากค่ะ ชอบมาก
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ผลงานของพี่เฟิร์น
พี่เพลิร์นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เพลิร์นจะกินไอติมอยากกิน ก็คือพี่เพลิร์นแบบครั้งมันเป็นครั้งแรกค่ะแบบมันไม่ค่อยเป็นนะคะที่เวลาที่พี่เพลิร์นจ่ายเงินนะคะ แล้วมา paint บนของนะคะแล้วมันภูมิใจอะค่ะ อย่างเวลาที่เพลิร์นวาดบนกระดาษพี่เพลิร์นก็ชอบนะแต่ที่พี่เพลิร์นวาดมาแต่ว่าแบบเวลาที่อย่างที่มันเป็น paint พัดอย่างเงี้ยพี่เพลิร์นก็จะไม่ค่อยชอบนะคะอย่างตอนนั้นนะแต่ครั้งนี้จ่ายเงินแล้วทำคือภูมิใจชอบมากค่ะ กินน้ำก่อนหิวน้ำมากพี่เพลิร์นทำไปวัน1 ชั่วโมงแล้วพี่เพลิร์นต้องนั่งถือแก้วแล้ว paint นะคะ ประมาณ1 ชั่วโมงอะค่ะ
เมื่อยไหม
มากค่ะ
นี้ก็จบทริปเชียงใหม่ลำปางแล้วนะคะ แต่ดูต่อก่อนนะคะเพราะพี่เพลิร์นกำลังที่จะเปิดของขวัญที่ซานต้าให้พี่เพลิร์นมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่เพลิร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้นะคะจากของขวัญจากซานต้าค่ะ พี่เพลิร์นเปิดแล้วนะคะได้ BBT ค่ะ
Oh my god
ดีใจมาก
ดีใจเหรอคะ
มีอะไรเนี่ย
อยากได้อยู่พอดีเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหทำไมซานต้ารู้ใจจังเลยเนี่ย
ฉันชอบ Baby Three ฉันอยากได้ Baby Three มานานมาก อันนี้คืออันที่ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ยูนิคอร์นมาก
จริงเหรอ
ยูนิคอร์นน่ารักอีกิฟเขาก็อยากได้ ได้โซดีแอค
ซานต้าเขาจะรู้ไหมว่าข้างในมีอะไรอะ
ก็เขาเป็นคนแพ็กอะเขาก็คงจะรู้ไหม
แต่เขาไม่เห็นข้างในนี่
ช่างเถอะ แกะยากจัง
โอ้ย
แกะยาก จะแกะให้มันทะนุถนอมที่สุดแต่ก็แกะไม่ได้
ไหนมีตัวอะไรบ้างแล้วอยากได้ตัวไหน
อยากได้ยูนิคอร์นค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ยูนิคอร์นอยากได้อันนี้
แล้วมีตัวไหนแล้วบ้าง
ไม่อันนี้ไม่มีในนี้ค่ะมีเป็นผลไม้อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ๋อไม่มี อ๋อ
ฉันจะแกะให้ทะนุถนอมที่สุดแต่ก็แกะไม่ได้
โหย ทำไมซานต้านี่แบบใจดีจังเนี่ย
ใช่ ฉันอยากได้มานานแล้ว
หรือได้เป็นปีสุดท้ายแล้วเขาก็เลยให้ของดี
ก็ดีทุกคน
ฮ่า
รัก
ไปคำก่อนคำก่อน
ตัว
มีเขาวะ
ไม่รู้อะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าเขาใส่ไว้ฝั่งไหนอะ
ทำเธอทำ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 
ยูนิคอร์นไว้ก็ตัวอะไรก็ได้อะอยากได้ทุกตัว
เทิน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 
ขอ อุ้ยเย่กะตามมันกระดิกได้
อ๋อนี่คือตัวอะไรอ่ะ
ได้วัว
ได้วัวแล้วถ้าตากระดิกนะอ๋อนี่คือตัวอะไรคะ
นี่คือวัว
อยากได้ไหม
อยากได้ฉันอยากได้ทุกตัว
อ๋อได้วัวมาโอเค
มีโอกาส8% ชอบมากค่ะ
ชอบไหม
ขอบคุณมากเลยนะคะ ตามมันกระดิกได้
อ๋อ
Thank you very much, Santa Claus, for giving me this present and the present for over 9 years. Thank you. Yeah.
โอเค